ครับ นี่ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ ที่แปลงของผมเองนะครับ ของบ้านไร่ชัยทองนะครับ มีปัญหานะครับว่าฝนตกทุกมื้อนะครับ เป็นเชื้อรา กำลังลงในแปลงแล้วครับ นะครับ ขอ ความช่วยเหลือนะครับ คนที่มีประสบการณ์ นะครับ เกษตรกร ทุกๆท่านนะครับ ที่ปลูกพริกและประสบความสำเร็จ ต้องเคยเจอปัญหานี้มาก่อนผมแน่นอนนะครับ นะครับช่วย บอกวิธีการแก้ปัญหานะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะเพื่อให้ สวนผมหรือสวนของคนอื่นที่เข้ามาเบิ่งนี่ ได้มีแนวทางการแก้ไขครับ แปลงของผมก็ปลูกอยู่ที่หนึ่งไร่นะครับ นะกับผมกับ ประสบการณ์บ่เยอะนะครับ ก็ต้องมา ขอความรู้ครับจากใน จากพ่อแม่พี่น้องนะครับ คนที่เคยปลูก ครับตอนนี้ก็กำลัง ลามระบาดนะครับ ซึ่งปัญหาก็คือฝนตกทุกมื้อนะครับ เอาบ่อยู่ ก็เลยมามาขอความช่วยเหลือ นะครับ ฝากนะครับฝากวิธีการแก้ปัญหาไว้ใน ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อบอกกล่าว การแก้ปัญหา หรือวิธีการต่างๆนะครับ วิธีป้องกันหรือตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มหยังก็ ก็แนะนำมาได้ครับ แนะนำเลยครับ เพื่อให้ คนรุ่นใหม่ๆ เกษตรกร ผู้ที่ปลูกพริกจะได้ มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น ก็จะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ให้การช่วยเหลือนะครับ หรือให้ คอมเมนต์ต่างๆ นะครับ พูดคุยกันได้ครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะครับ ผมบ้านไร่ชัยทองก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ